หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพ .in ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
สวัสดีครับทุกคน ผมตังนะครับ ผม stream อยู่ที่เพจ SongDoHe ทีวีนะครับผม สามารถเข้ามาชมมาป่วนผมได้นะครับ ตามมาเล่นแล้วก็ตามมายิงโซกับผมได้เลยนะครับผมนะที่เพจ SongDoHe ทีวีนะผมไลฟ์สด ทุกวันนี้ไม่มีคนดูเลยเศร้าใจมาก ตามมาดูผมหน่อยนะครับ เจอกันที่เพจครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิป ผมขอซื้อตัวหนึ่งพี่ หมดแล้วไอ้เหี้ย ตอนนี้ตอนนี้เหลือแต่เป็นแถวอ่ะ ซื้อเป็นตัวไม่แบ่งไม่ไม่แบ่งขายอ่ะ ตอนนี้เหลือแต่เป็นแถวอ่ะ เอาปะล่ะ แถวละร้อย
ได้ ด้วยเออมัน
เอ้ยซ้ายสามซ้ายสามเอาตัวเดียวให้ได้ตรงนั้นอ่ะเอออยู่ตรงนั้นตัวเดียวบาบูเอาให้ได้ หนึ่งหัวครับ อ๋อเหี้ย เฮ้ยงานหัวไม่ขึ้น
เออ
เฮ้ยเหี้ยงานหัวไม่ขึ้นเลยวะไอ้เหี้ยเกมดีจังวะ ยิงศพแม่งไอ้สัตว์ผมงานหัวไม่ขึ้นเลยครับคนดู
ส่งให้มันส่งให้แล้วเพื่อนไม่ต้อง
ไอ้มึงซ้ำเพื่อนกูไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮียนี่เย็ดลูกฮะมึงซ้ำเพื่อนกูเหรอเอ้ยข้างหน้าเจอน้องเบสกูฟันศพก่อนอีกูขอเหยียบศพหน่อยไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงด้วยไอ้เฮียอือหืออือหือไอ้สัตว์ซ้ำเพื่อนกูเฉยเลยทรงผมโคตรเท่ธรรมดาครับไอ้เฮียทำมาแพงอ่ะทรงนี้หมดไปเป็นล้านอ่ะไอ้เฮีย
ตั้งก็ไหนได้มัดเติมใช่ไหม
ฮะเอ็งพูดอะไรวะใจ
ทำยังไงได้มัดเติมใช่ปะ
ทำไงได้หมัดใช่ไหมเริ่มเด็กเกมเฮี้ยนี่ไม่มีอะไรฟรีหรอกเกมแม่งเกมแม่งนูบ
เออ
อ้าวไอ้เฮี้ยล่วงไอ้สัตว์มาม่วงเลยเฮี้ยเปรี้ยวเลยนี่หัวแดนไอ้สัตว์กูขอเต้นหน่อยเถอะยังดำยังดำนะโอ้โอ้โอ้ยังดำยังดำอยู่นู้นอยู่นู้นเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไอ้เหี้ยเต้นใส่เพื่อนมันเต้นใส่เพื่อนมันไม่ต้องยิง โอ้โห ยังดำนะโอ้โอ้โอ้ยังดำ แตกไอ้เหี้ยยิงศพอืมอืมไอ้
สีท่า
พี่บอกรักหนูหน่อยดิพี่บอกรักคนไม่เป็นหรอกพี่มันเป็นคนไม่มีหัวใจเพราะพี่มันไม่ครบสามสิบสองน้องอะไรกูต้องเล่นว่าพี่มันเป็นคนไม่ครบสามสิบสองน้องพี่บอกรักไม่ได้หรอกเออกูต้องเล่นงี้ก่อนไอ้เหี้ย ปิ้ว อะไม่โลนเลยไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยตรงไหนวะไอ้เหี้ย ปะบูแตกเอ้ย สัตว์ฆ่าบาบูกูกูขอเต้นเหยียบหน้ามึงหนึ่งที อืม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 ไอสัตว์ฟันศพขอเหยียบหน่อยไอ้เหี้ย ฆ่าน้องกูอ่ะอืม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  ฆ่าน้องกูอ่ะมึงฆ่าน้องกูเหรอฮะ นี่สัตว์เห็นว่าแลมโบอ่ะเห็นไหมไอ้เหี้ย ยิงแม่งเลยสัตว์
ตั้งตัวหนึ่งมันอยู่ตั้ง
ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ใจ ปั้มโอ้โหไอ้เหี้ยยิงศพปั้มปั้ม เฮ้ยเล่นกับบอทปะเนี่ยตังไม่เล่นเกมผีหรอโอเคเกมผีไม่เล่นครับไม่ได้กลัวนะแต่ก็ไม่อยากเล่นไม่มีคนเล่นด้วยครับตอนนี้เหงาจัดตอนนี้ตี้แตกนะครับตี้ตี้ติดหมดแล้วครับรู้จักไหมหลุมดำอวกาศอะรู้จักปะหลุมดำดูดอะติดเพื่อนๆติดอยู่ในภาวงครับผมหลุมดำออกไม่ได้มันออกไม่ได้ คุณโดนเชิญ
เฮ้ยมึงเล่นเฮียอะไรวะสัตว์
เล่นเล่นเกมครับเล่นเกม Free Fire ครับเกมที่ดีอะครับไม่ได้เล่น
เกมแม่มึงไอ้ควาย
ไม่ได้เล่นเฮียครับเอาเอาเอาอย่าร้อนดิอย่าร้อนโอ้เลี้ยง
แล้วมึงเล่นเยอะเพื่อ
อ่ะผมก็แค่เช็คระบบหายใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง
แม่มึงอะ
ไม่ไม่ร้องดิไม่ร้อง
เล่นจะถุนหมา
เอ้ยเอ้ยโอ้ไอแพ้แพ้พูดได้ไงอะแพ้
มึงทำให้เกมเสียเนี่ยมึงเล่นแบบเนี้ย
แพ้แพ้พูดได้ไงครับแพ้ไม่พูดดิครับฮัลโหล
มึงดูกูเปล่า
เล่นเรื่องอะไรเล่นสี่สี่เปล่าสี่สี่เปล่า
มาดิ
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยแพ้แล้วก็แบบแก้มือวันหลังดิแก้มือวันหลังอะไรแก้อะไรวันนี้อะวันหลังนี่
มึงอย่าหล่อนในควายเล่นก็โง่
โอ้ก็ก็ชนะนะฮัลโหลไอ้เหี้ยถ้ามึงแพ้กูนี่มึงต้องเรียกว่าอะไรวะฮะไก่อยู่ในไข่หรือไก่ออกมาแล้วหรือว่าไง อะคือมึงแพ้คนคนเล่นงูอย่างกูเนี่ยมึงต้องพูดว่าอะไรอ่ะกูถาม
เอ้ยไม่อันนี้มึง
มึงคงเป็นวุ้นเอาอย่างเงียบดิอย่างเงียบเร็วไอ้เหี้ยอย่างเงียบ
เป็น
เหี้ยแม่มึงอะ
เมื่อกี้ โอ้โหแม่กูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ยแม่กูสะดุ้งเลยเนี่ยแม่กูเพิ่งกลับมาบ้านเนี่ยมึงก็เกินไป
อันนี้เรากดเป็นมาดูหัวเนี่ย
อ่ะอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิด่ากูหน่อยเร็วกูเหงามากเลยเนี่ยกูอยากโดนด่ามานานแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยเป็นคนเล่น
เร็ว
เนี่ยเป็นห่าอะไรครับ
ๆฮะอะไรนะไอ้เหี้ยกูซื้อไมค์ให้ป่าวะโคตรเบาเลย
เป็นเนี่ยอะไรวะ
อ๋อเป็นเหี้ยอะไรวะได้ยินแล้วเป็นคนที่ยิงศพพวกมึง
อ๋อ ไปแล้ว
ดูชื่อด้วยนะเหยียบศพเห็นไหมกูไปเหยียบศพด้วยทำไมมึงมึงไม่คิดอีกแบบบ้างวะว่ามึงไม่เป็นกล่องให้กูยิงก็จบแหละ
อ๋อ มันนี่เหรออ๋อ
ทีหลังอย่าเป็นกล่อง
อ๋อคนนี้ใช่ปะ
คนไหนก่อนไอ้เหี้ยเอาแล้ว
อ๋อคนนั้นเหรอเออ
อะไรอะไรคนไหนอะไรคนไหนคนไหนอะไรคนไหนอะไร
คนไหนครับอะไรครับ
ไอ้เหี้ยมันรู้แล้วเปล่าเนี่ยกูผู้ชมไอ้สัตว์มันรู้แล้วมั้งเนี่ยมันดูกูอยู่ปะเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วยังเงียบเดียว
อย่างเงียบดิเหี้ยอะไรมึงดูกูอยู่ปะเนี่ยไอ้สัตว์อะไรอะไรก็ก็พูดมาดิครับก็รอเถียงอยู่ก็พูดมาดิอ่ะเร็วดีเร็วดี
ไม่อยากพูดไม่อยากพูดอะไร
อยากโดนด่าเหงาหูมากเลยเนี่ยเร็วๆที่วันหลังเอาราคามาแปะด้วยนะ
เป็นกลัวอะไรอะครับ
งงดิเอาราคาแปะคืออะไรไม่เท่าไหร่มีอีกมุกหนึ่งมีอีกมุกหนึ่งฟังด้วยมีอีกมุกหนึ่งเท่าอกงงไอ้สัตว์เท่าอกคืออะไรงงเท่าอกก็คือไม่เท่าไหร่ ไอสัตว์เล่นมุกเหี้ยอะไรเด้ออ่ะเร็วดีเร็วดีมีอะไรจะด่าเร็ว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 เหงาหู
ครับ
คุณจะเพิ่งรีบดีมาด่าผมก่อนอย่าพูดอย่าโดนด่า
ผมมาอยาก
ก็ไม่ได้หล่อนะ
ก็ไม่ได้หล่อแต่สาวติดตืมอ่ะคืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยถ้าควยแยกร่างได้กูแยกแล้วเนี่ย
ไอ้ควาย
โอ้โหด่าควายแล้วกูเกรงใจควายเลยด่ามึงเนี่ย
ด่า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 
ไปขโมยตังค์แม่เติมเปล่ากูก็ไม่รู้
โอ้โหเย็ดแม่ กูต้องถามมึงมากกว่ามึงขโมยตังค์แม่หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่รู้จักผู้ใหญ่หัวเกรียนเหรออะพวกมึงยังเด็กหัวเกรียนอยู่เลยแต่กูอะผู้ใหญ่หัวเกรียนแล้วไอ้สัตว์ระดับขั้นคนละยศกัน ไอ้เหี้ย มึงไม่รู้จักผู้ใหญ่หัวเกรียนเหรอวะฮะ
เติม
เอาไอ้สัตว์ยุบใส่กูอีกโอ้โธนึกว่าฝีโอ้ยเหี้ยข้าวเหนียวจิ้มฟันเฮ้ย ทำไมโดนโดนเด็กด่าไม่เจ็บเลยวะไอ้เหี้ยมีเด็กแบบปากจับจับแซ่บๆปะไอ้เชิญกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอะวน
ไอ้อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
ไว้
อะไรมึงพูดอะไรมึงอย่าตะคอกที่ฟังโอ้ยสัตว์เอ้ยเชิญกูอีกดิเชิญกูอีกดิเชิญกูอีกดิเร็วเหงาเหงาไอ้เหี้ยอ่ะเชิญมา
ซ้ำศพมาแม่งไงเก๊กกันแม่งนางดูตู
ไอ้เหี้ยเจอทรงสแนปด่าไอ้สัตว์อ่ะเดี๋ยวกูเข้าไปให้มันด่าก่อนไหนวะไอ้เหี้ยยิ้มสแนปด่าไอ้พูดอะไรวะพูดอะไรวะมึงพูดให้มันชัดไอ้เหี้ยมันมันกำลังตะโกนด่าผมอยู่เว้ยแต่มันแบบเสียงมันไม่เข้าไมค์อ่ะโอ้ยเหี้ยเจอทรงสแนปด่าไอ้สัตว์ เหงาเลยไอ้เหี้ยโดนด่าแค่นี้กูรู้ว่ากูไม่ได้โดนด่ามาตั้งนานแล้วเนี่ยตอนนี้กูเหงามากเลยเนี่ย